สรุปข่าว กิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 14-18 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ติดตามงานรื้อถอนบ้านที่ก่อสร้างในที่สาธารณะ ชุมชนดอนแก้วหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีหนังสือคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างดัดแปลง หรือเคลื่อนย้ายอาคารตามมาตรา 40 วรรค 1 หรือให้ระงับการรื้อถอนอาคารตามมาตรา 41 วรรค 1 โดยเจ้าของอาคารไม่ได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 40 วรรค 1 มาตรา 41 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ปีพุทธศักราช 2522 บัดนี้ได้ดำเนินการรื้อถอนตามหนังสือคำสั่งแล้ว นายสุวัสดิ์สุรินตะ และนางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ดำเนินการประชุมร่วมกับนายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี ดร.ชัยณรงค์มเดชะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และคณะกรรมการกำกับดูแลด้านการเกษตร ได้ร่วมปรึกษาหารือแนวทางการส่งเสริมการเกษตร ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาล ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมทางเจ้าหน้าที่จากเทศบาล ได้ร่วมประชุมชี้แจงความรู้เกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ตามประกาศคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรื่อง แบบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ปีพุทธศักราช 2563 แก่ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานสังกัดเทศบาล ในเขตพื้นที่จังหวัดตากฝั่งตะวันตก โดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงาน ขุดลอกกลางระบายน้ำ ชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 และชุมชนดอนมูลหมู่ที่ 3 บริเวณหน้าอาคารปฐมภูมิโรงพยาบาลแม่ระมาด เพื่อกำจัดเศษขยะมูลฝอย ดินโคลน และสิ่งปฏิกูลต่างๆที่อุดตัน ออกจากท่อระบายน้ำ ซึ่งเป็นการเปิดทางน้ำไหล และการระบายน้ำในพื้นที่ดังกล่าว นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของกองช่าง ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรที่ชำรุด บริเวณชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 และบริเวณแยกป่าไม้ 5 ชุมชนสันเก้ากองหมู่ที่ 6 และได้ตรวจติดตามโครงการก่อสร้างห้องน้ำฌาปนสถานวัดดอนแก้วหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์จังหวัดตาก และปศุสัตว์อำเภอแม่ระมาด ได้เข้าตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบลแม่ระมาด โดยได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการด้านสุขลักษณะ สุขาภิบาล และสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อป้องกันและลดการปนเปื้อนไปยังเนื้อสัตว์ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค นางนงครานสุริเมือง และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นายบัญญพลสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้หารือร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชน ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และคณะกรรมการตรวจรับงาน ได้ร่วมประชุม พร้อมทั้งลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างพนังกันตลิ่งหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี นายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี ดร.ชัยณรงค์มเดชะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมทั้งที่ปรึกษาพิเศษ นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เข้าพบและมอบของที่ระลึก เพื่อแสดงความยินดีกับว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร ในโอกาสได้รับการเลือกตั้ง และเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ณ ห้องประชุมเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้ากอง ได้ร่วมประชุมชี้แจงปัญหาความต้องการ วัตถุประสงค์ ระเบียบ ข้อบังคับ และแนวทางการเข้าร่วมอบรม ตามโครงการอบรมส่งเสริมอาชีพ ด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์ และผักปลอดสารพิษ ให้กับประชาชนในเขตเทศบาล ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล ได้ดำเนินการประชุมพนักงานเทศบาล ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานไฟฟ้ากองช่างดำเนินการซ่อมแซมพัดลมจำนวน 6 ตัว ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองสำหรับผู้เข้าออกตลาดสดเทศบาล โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีการใช้ตรวจหาอาการเบื้องต้นของโรคโควิด -19 พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้ามายังตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก